เห็นแล้วพ่อเห็นแล้วพ่อ เห็นแล้วได้กินบ่พ่อ
มา
โอ้เจ้าจะกินบ่ เขาว่ากินแล้วมีกำลังนะพ่อเอ้ย
มา
พญาปลวกนะ
มา
นี่เห็นแล้วครับนี่ เป็นพญาปลวกครับเนาะมันอยู่เลิกๆอยู่กลางจอมอยู่กลางใจโพนเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเอาไปให้พ่อกิน ให้พ่อมีกำลังครับ เอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ได้แล้ว โอ้พ่อนั่งถ่ายอยู่
ตกเป็นคือเป็นในนั่นเถอะ
ไปมาบาทนี่
พลังมันคือเป็นในนั่น
คอยเข้าไปพ่อปกปก อยู่กลางมันแหละพ่อ
แข็งเฮ้ยเนาะ ผ้าปูดมาแล้ว
แม่จะกินอยู่แม่
บ่หอมจริง
ต้นกระโบอยากเข้า คุณอ่ะ
พันเข้าไปพันเข้าไป
โอ้ดินแข็งเลย
พันอ้อมๆเจ้าก่อนพ่อเปาะมันก็เป็นมันเป็นช่องว่างเป็น โพรง นี่ดิใกล้จะฮอดเลย
โคตรคนก็มี ตัวนี้บ่ทำหน้าที่ใครนะ
ยังพยายามมันเลยในพ่อนั่นแหละ บินเข้าไปอีกพ่อ
งูนี่บอก
เดี๋ยวซองนี่ โอ้ยลืมบ่เคยยังบ่เห็น งาเบิ้งงาเบิ้ง อยู่ว่าได้บ่มีเห็นเด้ นางพญา นางพญาปวก เห็นบ่แม่ นี่แหละนางพญาน่ะเห็นบ่หัวมันแม่คือแมงเมาเลยหัวน้อยๆเด้ เด้
หัวมันคือ
มุมเลยพ่อมุมเลย
อันนี้มันเป็นทำหน้าที่ออกลูกบ่นี่
มุมเลยพ่อ เป็นรสชาติได้พ่อ ฮะ
คืออยู่
ซื่อๆอยู่
คือแมง
คือแมงเมาเลยเหรอวะ
ก็กินแมงเมาดิบนี่
โอ้ สุดยอดแล้วสุดยอดสุดยอด
ห้อยมันไข่บ่ลูกมันทั้งหมดบ่นี่น่ะ
ก็จักแล้วเขาว่านะพญากับนางพญาเขาตัว
ไฟเป็นเกิดนี่เนาะ ดังไฟใช้
เป็นพ่อยกโป้ดีกว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอาคิดกิมนั่งพญาปวกอะจะไว้พี่เพียงเท่านี้ก่อนครับ